เซียมซี
เวลาที่ นั้น รู้จักความพอความพอเหมาะพอสม รู้จักกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม ก็ทรงแสดงถึงกายกรรมสาม
ฮะ ภาคหยัง
มโนกรรมก็สามแต่วจีกรรมมีสี่ประการ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญว่า เกี่ยวกับเรื่องวาจานั้นมีความละเอียดละอออยู่มาก ที่จะต้องกล่าวให้เห็นว่า
ถ่ายต่อข้างหลังเลยจ้ะ
เป็นอย่างไรบ้าง พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า
วิวโคตรสวยเลย
วาจาถ้าเป็นสุภาษิตแล้ว
วัดภูเขาทอง
ย่อมเป็นมงคล นำความสำเร็จผลมาให้แก่ผู้ที่พูด วาจาสุภาษิตโดยมากนั้น เรามักจะนึกถึงคำที่เป็นสุภาษิตต่างๆคำสุภาษิตต่างๆนั้น
ทะลุหูตา